ครับผมนี่ครับงานดัดแปลงช่างเจษครับชุด แปลงไดสตาร์ทกุญแจของเครื่องคูโบต้า อาร์ ที ร้อยนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ ยังยังบ่เก็บรายละเอียดครับผมช่างเจษจะลองมือกันครับครับ ใส่ชุดไดสตาร์ทนี่ครับนี่ชุดสวิตช์ เปิดสตาร์ทครับผมนี่ครับแล้วก็นี่ครับเฟืองที่เอาไปกลึงครับกลึงใช้ไฟวินโมลีของ โมลีเดิมของเครื่องนะครับผมนี่ครับใส่ประมาณนี้ครับนี่ครับใส่แบต ช่างเจษจะลองเบิ่งครั้งแรกนะครับนี่ครับ เช็คน้ำมันก่อนครับ มีน้ำมันไหมเอ่ย น้ำมันมี เช็คน้ำครับ น้ำมี น้ำมันเครื่องก็มี ช่างเจษจะลองเบิ่งครับผม แต่ว่า ต้องเร่งมือต้องเร่งคันเร่งครับลองช่างเจษจะลองบ่ทันได้กด วาล์วครับนี่ครับลองครับ โอเค แบตไม่มีไฟครับเปลี่ยนลูกอื่นก่อนครับผม ครับหลังจาก ช่างเจษเอาแบตลูกไม้มาแล้วนะครับเนี่ย ลองระบบครับผม ลองระบบครับ ใส่ได้ครับผม นี่ครับหลังจาก ครับเวลาดับก็ต้องขึ้นคันเร่งแบบนี้ก็นะครับถอนดับสวิตช์นี้บ่ได้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับจากนั้นช่างเจษจะย้าย มีโอกาสจะย้ายสวิตช์สตาร์ทตรงนี้ไปไว้ พวงมาลัยให้ลูกค้านะครับนี่ครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่ออุปกรณ์ ชาร์จไฟนะครับชาร์จไฟลงแบตเตอรี่นะครับผม นี่ครับ อี พี นี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างเจษขอนแก่นด้วยครับผมรถไถดัดแปลงขอนแก่นครับ